หลังจากที่ศาลที่2นะครับผมศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินลุงพลไปแล้วนะครับ ก็ยังมีช่องที่ เป็น Youtuber นะครับผมฝ่ายลุงพลป้าแตนนั่นแหละนะครับเขาก็ยังวิเคราะห์นะเรื่องราวเดิมๆนะครับผม นะทั้งที่ มันก็แบบผ่านกระบวนการพิจารณาศาลไปแล้วนะ คือผมว่า ถ้าจะวิเคราะห์ในหลังจากนี้นะมันต้องเป็นแนวทางอื่นไหม หรือทุกคนคิดเห็นยังไงว่ามันได้นะครับผม นะครับเอาก็ว่ากันไปอ่ะนะผมก็ไม่ได้ไปห้ามเขานะแต่ถามแค่ว่าเฮ้ยแบบนี้มันได้ไหม นะครับมันก็ นะ <laughs> มันเสี่ยงหรือเปล่า นะครับยิ่งพูดอ่ะ อย่างที่น้าแต่แกพูดเนาะว่ายิ่งออกมาวิเคราะห์หรือออกมาพูดในลักษณะนี้นะครับ คือมันมีความเสี่ยงต่อกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ เดี๋ยวพาทุกท่านไปฟังพร้อมกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้จอนนี่ด้วยนะครับทุกท่านในการหาข้อมูลข่าวสารมาเล่าสู่กันฟัง นะเอาก็ว่ากันไปนะ FC ลุงพลป้าแตน ก็เชียร์ดีอยู่นะ
ไม่ใช่ว่าครั้งสองครั้งเขาประจำเวลาเขาจะไป ธุระปะปังที่ไหนเนี่ยเขาเอามาฝากไว้ ถูกไหมเอามาฝากไว้เขาก็ดูแล ใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไร เอาแค่ไทม์ไลน์ตรงนั้นก็พอแล้วที่ไป ที่มาเนี่ยอันนั้นก็จบแล้ว มันจะมีอะไรตั้งแต่เช้ามาเขาไล่ไทม์ไลน์ได้หมดเลย จนกระทั่งมาบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเขายังไล่ไทม์ไลน์เขาได้เลย
คือ พี่คนนี้เขาแบบว่าเขาพยายามจะสื่อสารกับ FC ว่าเนี่ยทางลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาก็แบบไม่ใช่เอาลุงป้าแตนหรอกเอาเฉพาะลุงพลก่อนละกันทางลุงพลเนี่ยนะครับผมก็สามารถไล่เรียงไทม์ไลน์ได้จนไปถึงบ่ายสองอ่ะไล่เรียงได้หมดเลย นะครับไล่เรียงยังไงครับจน คือต้องโดนศาลตัดสินมาอย่างนี้ผมถ้าไล่เรียงได้มันไม่โดนนะ ปัญหาคือมันไล่เรียงไม่ได้หรือเปล่า นี่ไงเวลา FC Youtuber ลุงพลป้าแตนเนี่ยนะครับเวลานำเสนอ คือแบบ มันสวนกันนะ มันสวนกันมากเลยนะกับ <laughs> ทางตำรวจเขาทำสำนวนนะคือลุงพลยืนยันไม่ได้เข้าใจไหมฮะ ยืนยันไม่ได้ก็เลยโทษจำคุก26 ปีนี่ไงผมพูดผมไม่ได้ไปซ้ำเติมนะแต่ผมกำลังอยากจะบอกช่องนี้ว่าถ้ายืนยันได้ ลุงพลก็หลุดตั้งแต่แรกสิครับปัญหาคือแกอ้างว่าแกจำไม่ได้ เวลานำเสนอคือนำเสนอให้มันตรงกับสิ่งที่ลุงพลพูด นะครับแกยังบอกว่า ลุงอ่ะไม่สามารถจำได้ทั้งหมดนะความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งนะแกยังบอกอยู่เลย นะครับโอ้โหคือแบบ นี่นะ <laughs> มันก็อย่างนี้ไงถ้าผมออกมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ก็จะหาว่าผมนี่มีอคติกับฝ่ายลุงพลป้าแตนผมไม่มีปัญหาคือคนที่วิเคราะห์นี่แหละ นะครับมันยังไงแน่
นอกเหนือฝ่านั้นเนี่ยมันก็ไม่มีโอกาสที่จะทำแล้วบอกตรง
นอกเหนือกว่านั้นไม่มีโอกาสที่จะทำแล้วนะครับนี่ไง
เอาว่าคุณไปเข้าไปอุ้มได้ไงคุณก็ต้องว่าสิ
เอาไปอุ้มได้ยังไง มัน ทุกท่านช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันคอมเมนต์ให้หน่อยครับผมบอกพี่คนนี้หน่อย นะครับขออนุญาตสงวนชื่อไว้แล้วกันนะ ยอมเลย
เข้าไปอุ้มได้ไงไม่มีมันไม่มีมูลเหตุที่จะเข้าไปอุ้ม คือไม่มี
มันไม่มีมูลเหตุที่จะเข้าไปอุ้ม อันนี้ ไม่ว่านะว่าเรื่องมูลเหตุแรงจูงใจเราไม่รู้ไงเพราะว่าลุงพลแกสู้คดีแกไม่ได้รับสารภาพก็ว่ากันไปตามตรงว่า มันก็ไม่รู้ว่ามูลเหตุคืออะไร
มีใครพูดถึงเรื่องการเข้าไปอุ้มยังไงเนี่ย มีแต่บอกว่าเข้าไปเอาด้วยวิธีไหนถามหน่อย แล้วเราต้องย้ำอย่างนี้เข้าไปเอาด้วยวิธีไหน
เข้าไปเอาด้วยวิธีไหนอันนี้ผมไม่ได้ใส่ร้ายลุงพลนะคือถ้าจะเข้าไปเอาอ่ะเพราะว่า น้องอ่ะก็เคยเล่น เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะเป็นญาติพี่น้องอ่ะ นะครับกับทางฝ่ายครอบครัวลุงพลป้าแตน น้องก็ต้องไปด้วยอยู่แล้วถ้าเข้าไปอุ้มอ่ะเอาวิธีไหนก็คือเอาได้อ่ะอย่างผมอย่างเงี้ยถ้าสนิทกับผมผมไปอุ้มมาเลย นะครับเด็กก็ไม่ร้องเพราะรู้จักกันสนิทสนมกัน นะครับ ถูกไหมล่ะครับ ก็แค่นั้นไงครับ วิธีอุ้มมันยากตรงไหนถ้าจะอุ้มนะครับ
ต้องย้ำคิดย้ำทำตรงนี้เลย เพราะอะไรนะเพราะเราจะชี้ให้คนอื่นเขาเห็นด้วยว่า มันไม่มีโอกาสที่จะไปเอาแบบนั้นได้ ไม่มี
คือจริงจริงๆอ่ะเราก็ ผมก็ไม่เคยพูดนะว่าลุงพลไปอุ้มเอาแบบไหนอะไรยังไงแต่คนที่บอกว่าไม่มีเป็นไปไม่ได้อันนี้มันก็พูดไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่อยู่ในเหตุการณ์ นะครับ แต่เราถ้าเราจะวิเคราะห์มันต้องวิเคราะห์ไปตามกระบวนการพิจารณาของศาล นะครับมันก็จะปลอดภัยกว่า แต่ก็เอาเถอะเข้าใจอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าเขาไม่วิเคราะห์แนวนี้มันก็จะไม่สามารถอยู่ฝั่งลุงพลได้ถ้าคนที่จะอยู่ฝั่งลุงพลป้าแตนก็ต้องวิเคราะห์ไปแนวนี้แต่ถามว่าวิเคราะห์ไปแนวนี้มันทำให้ฝ่ายลุงพลป้าแตนเนี่ย คือมีผลดีต่อกระบวนการยุติธรรมไหมมีผลดีต่อกระบวนการพิจารณาของศาลไหมผมว่ามันไม่ดีนะ แต่ออกมาพูดแล้ว <laughs> เอาคำพูดนะแต่ มาเสริมแล้วกัน
มันเห็นกันอยู่ไง
มันเห็นกันอยู่
แม้ อยู่นู่นอ่ะ อยู่นู่น8 โมงใช่ไหม8 โมงก็เริ่มมีปัญหาที่นี่ใช่ไหม
8 โมง
เริ่มเกิดเรื่อง8 โมง แกยังอยู่ที่นู่นเลย วัด GPS แกไม่ได้รู้เรื่องอะไรก็ไม่มีใครโทรไปบอกก็ทำกันอยู่ประมาณ3 คน
ไม่มีใครโทรไปบอกว่าหลานหายว่าน้องหาย แต่ลุงพลรู้เลยตอนไปรับพระครับรู้เลยว่าเอาน้องหาย อันนี้แหละคือประเด็นครับรู้ได้ยังไง อันนี้พยานปากสำคัญเลยนะ นะบอกเลยนะอันนี้นะ
3 คน พอวัดเสร็จสัตว์เรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งคุยกันพอดีเจอสองผัวเมีย เจอสองผัวเมียน่ะ ยายถอ กับผัวแก เขาก็เรียกมา คุยว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไปส่งพระด้วยกันไปไหมก็มานั่งคุยนั่งอะไรกันก็คุยกันตรงนั้น
คุยกันตรงนั้น
เห็นไหม เวลามันมีคนไทม์ไลน์มันมีฟ้องอยู่แล้วมันมีบอกอยู่แล้ว แล้วคุยไปคุยมาก็ แยกย้ายไป แล้วลุงก็ถามป้าว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว แกบอกว่า9 โมง 9:22 นาทีแล้ว ก็เลยโอเค เดี๋ยวต้องกลับมาแล้วกลับมาบ้านแล้วเพื่อจะไปเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าเพื่อจะไปรับพระ
ไปรับพระ
นะไปส่งพระแล้ว
ไปส่งพระ
แกก็กลับมากับป้าเลยนะซ้อนท้ายกลับมาเลยมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายมาเลย ซ้อนท้ายมาเลย มอเตอร์ไซค์ขับมาจากสวนยางตรงนู้น อ้าวห้วยกระสาหรืออะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วก็มาเลยมาถึงนี่ประมาณ8 นาที
ครับ
เขาทดสอบเวลาแล้วทดสอบเวลาให้แล้ว8 นาทีก็ลงตัวก็ประมาณ 9:30 มาถึงนี่ เอาเวลาไปไหนล่ะคราวนี้เวลาไปขโมยตรงไหน
หัวเราะอีกถ้าไม่พูดหรอว่าพระอธิการบุญมานะบอกว่า ลุงพลพูดกับพระว่าน้องหายชมพู่หาย ลองวิเคราะห์สิครับว่ารู้ได้ยังไง ในเมื่อโทรศัพท์มีเครื่องเดียว นะครับโทรประสานงานติดต่อกันอะไรยังไง ทีนี้พูดมาสิครับคุณพี่ทีนี้ประเด็นนี้
แกก็พอเข้ามาเสร็จแกก็อาบน้ำป้าแกดูทีวีอยู่ป้าแกมานั่งดูทีวีเห็นไหม
ครับ
เห็นไหม ป้าแกนั่งดูทีวีอยู่ในห้องนั่นแหละเป็นห้องเดียวกันนั่นแหละแกก็เข้าไปอาบน้ำ
ครับ
จะเอาเวลาตรงไหนไป อาบน้ำเสร็จก็แต่งเนื้อแต่งตัว เห็นไหม มันไม่มีเวลาแล้วเพราะว่า10 โมงต้องถึงวัดไง อาบน้ำ15 นาทีเอาเหลือ15 นาทีแต่งเนื้อแต่งตัว ก็อยู่ที่เล้งอยู่ที่ว่าหายไป7 นาทีก็อยู่ตรงนี้แหละ FC หายไป7 นาทีก็อยู่ตรงนี้
หายจริงๆไม่ใช่7 นาทีนะครับ ต้องไปดูที่ตำรวจพูด นะครับผมก็จำแบบเป๊ะๆไม่ได้นะครับ ช่วงเวลาที่ลุงพลหายไปนะครับมันเท่าไหร่45 นาทีหรือเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้
ถ้าแกไปไวไปถึงวัดไวมันก็ จะเหลือเวลาอยู่หน่อยถูกไหมล่ะจริงๆเวลามันลงตัวอยู่แล้วแต่เขาคำนวณเวลากันผิดเฉยๆเนี่ยเวลามันมีแค่ตรงนั้นเอง
เขาคำนวณผิดหรือเราคำนวณผิด อันนี้ต้องเพราะว่าเราไม่อยู่ในเหตุการณ์เราไม่รู้ไงมันคือมันต้องเอาหลักฐานหลายๆอย่างประกอบกันนะก่อนที่ก็จะคำนวณเวลานะครับเจ้าหน้าที่นะแล้วก็ศาลที่ท่านตัดสินออกมา นะครับ อย่างคนที่พูดนี่ รู้เหรอครับ ว่าคำนวณเวลาผิด นี่เห็นไหมครับมันไม่รู้ผมก็ยังไม่กล้าพูดเลยเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่เราก็วิเคราะห์ไปแนวทางของศาล
ตรงนั้น9 โมง 9:45เข้าไปแล้วอาบน้ำอาบท่าเสร็จอ่ะมันจะ10 โมงแล้ว เราจะเอาเวลาไปไหนเหลือ15 นาทีทำอะไรไม่ได้ แม้แต่เดินไปยังไม่ได้เลยเดินตรงๆไปเนี่ยเดินเข้าเดินออกเนี่ย10 กว่านาทีนี่ก็ลำบากแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะแกต้องอาบน้ำอาบท่า แก
นะครับ ประเด็นนี้จบให้ทุกท่านได้ฟังประมาณนี้ว่าเขาก็ยังมีคนออกมาวิเคราะห์ลักษณะนี้อยู่ คือทุกท่านแปลกใจไหมว่า ในเมื่อสองครอบครัวครอบครัวลุงพลป้าแตนครอบครัวแม่น้องชมพู่นี่นะครับเขารักกันนะครับเขาอยู่ด้วยกันปกติใช่ไหมครับ แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยไปอยู่ที่วัดที่เพชรอะไรของเขาอ่ะนะ ทีนี้ นะครับเขาก็ใช้ชีวิตกันปกติ ตอนนั้นแม่น้องก็ยังไม่ได้สงสัยลุงพลก็ยังบอกว่าจะเป็นพยานให้ด้วยซ้ำไปถูกไหมครับ ถูกไหม ทีนี้ พอแบบสื่อลงพวกหมอปงหมอปลาลงไปเนี่ยไปปั้นลุงพลลุงพลดัง พอดังขึ้นมานะครับ ทุกคนแปลกใจไหมว่า จากครอบครัวที่แบบเคยไปมาหาสู่กันปกติ ช่วงที่กำลังสืบสวนสอบสวนนะครับผม นะครับลุงพลเริ่มห่างออก จากฝั่งแม่น้องชมพู่ แปลกไหมทำไมสองครอบครัวถึงไม่เหมือนเดิม นะครับในระหว่างที่กำลังสืบสวนสอบสวนคดีนะครับ แสดงว่าพ่อแม่น้องชมพู่นี่ต้องรู้อะไรบางอย่าง นะครับแต่พ่อน้องมาเฉลยว่ารู้มานานแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้ เข้าใจไหมรู้นานแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้ นะครับยังไม่มีการพูดออกส่งออกสื่อแล้วเพราะคือต้องการแบบจับลุงพลก่อนแล้วก็ดำเนินคดีก่อนอะไรอย่างเงี้ย นะครับจนศาลตัดสินนี่เพิ่งจะมาพูดนะศาลที่สองเลยนะศาลแรกพ่อน้องยังไม่พูดอะไรเท่าไหร่เลย แต่ศาลสองตัดสินมาพูดแกก็พูดนิดหน่อย คือแกรู้นานแล้วแต่ตำรวจบอกว่าให้ใจเย็นๆให้รอ นี่คือสิ่งที่แบบอยากให้ท่านได้คิดว่าถ้าเกิดว่าลุงพลไม่ได้ทำพ่อแม่น้องชมพู่ก็ไม่ได้ทำเหมือนกันเพราะว่าอยู่ด้วยกันถูกไหมครับ เพราะว่าอยู่ด้วยกันณเวลานั้นแต่เวลาที่น้องหายจริงๆมันไม่ใช่ตอนนั้นไง นะครับมันคนละตอนกันมันคลาดเคลื่อนกันไม่เยอะ นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ มันต้องลองคิดหลายๆแง่หลายๆมุมแล้วทุกท่านจะแบบ มันก็มีความเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับที่สำคัญที่ผมว่า ครอบครัวสองครอบครัวเนี่ยจู่ๆก็ ห่างออกจากกันเลย นั่นแหละแสดงว่า ทางฝ่าย ลุงพลเองนะครับก็รู้สึกบางอย่างแหละ ส่วนทางฝ่ายพ่อแม่น้องชมพู่นี่รู้บางอย่างแล้ว นะครับ เอาไปเอามาก็ ภายหลังมาลุงพลก็แบบตีกระแสว่าสงสัยพ่อแม่น้อง นะครับหลังจากที่ตัวเองตกเป็นจำเลยตกเป็นผู้ต้องสงสัย ลุงพลก็โยนไปทางพ่อแม่น้องทันทีเลย อันนี้คือข้อสังเกตอย่างนึงว่ามันแปลกเอ้า คือบอกว่าอยู่ด้วยกันในช่วงเวลานั้น แล้วจะมาสงสัยกันทำไม ทั้งสองครอบครัว ถูกไหมครับ แต่ตำรวจเขาก็หาหลักฐานเอาผิดทางลุงพล พ่อแม่น้องชมพู่เขาไม่ได้สงสัยลุงพลนะ ตำรวจเขาทำคดี แล้วมันชี้ไปที่ลุงพล พ่อกับแม่ก็ต้องแบบลองคิดทบทวนเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยทำลงทำลายอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายมันก็ เป็นลุงพลที่ศาลตัดสินออกมานะครับ มันเป็นแบบนี้มากกว่านะ นี่ คือทุกคนต้องคิดในหลายมุมนะ ที่พูดเนี่ยไม่ได้ไปใส่ร้ายอะไรใคร นะครับ แต่ตอนนี้ลุงพลก็ยังอยู่ในคุกนะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ อ่ะ ลองพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวเขาวิเคราะห์ท่อนไหนอีก ผมก็จะเอามาเปิดแล้วก็เอามาวิเคราะห์ร่วมๆกัน เพราะว่ามันก็เป็นคดีน้องชมพู่เนาะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะ เอาช่องนั้นช่องนี้มา วิเคราะห์ โต้แย้งกันได้ นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับ มันเป็นคดีสาธารณะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจบดันขึ้นฟีดประกันมองเห็น สวัสดีครับ